เติมปูนนี่เจ้าว่าคักเว้ย
ว่าจะใช่ไร พีเตอร์ปะ อย่าโบกแล้วลุงมันนะเลย
จะแกงหน่อไม้ติ แกงแต่วันนี้หรือต้มอยู่
ยังต้มอยู่
เออเบิ่งก่อน ปลา โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็มาทางเฮือนภูวงพี่แหละพี่น้องเนาะโดย มื้อนี้ก็ แวะมากันทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ กะหลังจากที่ว่ามาอะนะแต่ข้างในธงเพิ่นพี่น้องเนาะ ซอยเพิ่นทางหญ้าพี่น้องเอ้ยลกหญ้าแถวนั้นแหละก็เลยพากันแวะมาพี่ ก็เห็นสร้างเพิ่นมาสามคนผู้พี่น้องมื้อนี้ก็น้องราตรีก็บ่ได้แวะมาหลายมื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว โดยพี่น้องเนาะเปิดคลิปมาก็โหพี่น้องเสียงเพลงคักๆพี่น้อง <laughs> อยู่กันภูวงเพิ่นนี่เนาะม่วนทุกมื้อเลยพี่น้องทางบ้านนี่ ทางบ้านไสบุญนั่นเงียบๆเนาะ ว่าผู้สร้างเพิ่นก็ มาหลายคนเติบพี่น้อง ว่าโต
แต่คนเติมไม่ใช่สามคนเอาอะไร
สามคน <laughs> อ้าวสบายดีเด้อ
สบายด
ว่าเฮ็ดหยังกินน่ะ
ี แกงแกงมาม่า
บ้านเจ้านี่ม่วนๆเนาะทางนั้นคือเงียบแท้
แก
<laughs> ทางนี้เป็นตาอยากเต้น
แล้วพอกูมาก่อนนี่
<laughs> อืม
ทางนี้ไม่มีตู้ไม่มีที่เปิดเนาะว่า ไม่มีแล้วผมไม่ได้เปิดเขาเปิดกันเริ่มเบิ่งกว่า
<laughs> บาดเขาจะเปิดมันก็ติเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
จะมีขับมารถอันบ้านมันนี่นะ
ได้ยินแต่เสียงตู้พี่น้องทั้งพูดแหล้วเนาะทางเฮือนอันสาวนางเพิ่นเปิด จะแกงหน่อไม้ติ แกงแต่บ่นี่หรือต้มอยู่
ยังต้มอยู่
เบิ่งก่อน ว้าพี่น้องเพิ่นว่าจะหาหน่อไม้นี่เนาะปลาทอง เต็มหม้อเลย
ได้ผมจะเข้าไปตลาดที่เช้าซื้อกระดูกหมูมาใส่ทีวีแล้วเนี่ย
ว่าไปซื้อเนี่ยตัดหญ้ามาพังเบิ่ง ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงติ
เนี่ย
หากันมาแต่หาหน่อไม้วางใดวางกินนี่
ข้าวเที่ยงก็จะเป็นข้าวแรงแล้วมันสีคำ
มีหมักบวบใส่น้ำด้วยค่ะเนาะ
มันได้หมูบวบ
หมักบวบก็มี หน่อไม้อันหน่อไม้สังไพ่บ่ อ๋อ
คืนเนี่ย แกงไม่ไล่เมื่อคืนนี้ไม่ไล่ ไปหากับแหล่เนี่ย
ไม่ไหลได้หลายเติบบ้านนี่เนาะในกระตาพุ
มา นี่ก็ไว้ต้ม
อันนี้ก็ย่างอยู่บ่
ไว้ต้ม
อ๋อหลายเติบเนาะ พอได้ต้ม
ต้มจำแจ่วปลาแดก
เดี๋ยวมาเบิ่งสร้างเพิ่นก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดเนาะมาสามคนพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นมื้อนี้ก็ มารวมกันเฮ็ด
บ่เอาจะคานเนี่ยคานนี่นะ
เพิ่นก่อทางเทิงเนาะ เพิ่นก่อขึ้นสุดเลยพี่น้องบัดนี้สิสุดแล้วเนาะ เทคานนำ บ่ได้มาหลายมื้อทางนี้ก็ เห็นแต่ภูวงเพิ่นถ่ายลง เพิ่นใส่อันนี้แหละพี่น้องเนาะบล็อกแก้วนี่เด้เอ้ยบ่แม่นช่องลมพี่น้องว่าผิดละ <laughs> เพิ่นใส่ช่องลมทางนี้แล้ว โดย แบบนี้มันก็สิโล่งเนาะพี่น้องอันควันไฟอิหยังก็มันสิออกทางนี้แหละถ้าว่าเป็นห้องครัวหั้นนะ ถ้าแบบว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ก็มันก็เย็นเนาะ โอ้ หลายอย่างเลยพี่น้อง รถเพิ่นก็จอดทางนี้ ผสมปูนไว้ อยากเข้าไปเบิ่ง
เขาไหม
<laughs> ข้างนอกได้ยินเสียงเพลงดังโพด <laughs> มาแต่เช้าพู้นบ่
อืม
อืม
เจ้า
อ้าวคือเห็นเจ้าอยู่พุ่นแม่นบ่
มากินข้าวอยู่เลย
เออเฮือนเจ้าอยู่นั่น
แม่
อืม คือว่าเห็นแวบๆว่ะ <laughs> มาฮอดพี่เลย อยู่บ้านไสบุญพู้นเนาะเฮือนเพิ่นก็
สร้าง
ผสม
สร้างบ้านใช้บุญเองดิ
<laughs> เพิ่นอันนั้นเพิ่นตั้งชื่อแบบนั้นเด้ แล้วก็เอิ้นมาเลย ไวแน่เนาะมามื้อน่ะคือยังเนาะนั่นอยู่ ทางในเนาะอันนี้
อ๋อปูนแล้วเลยเฮ้ย แล้ววะ
ใส่บล็อกแก้วทางนี้เนาะ
เฮ็ดอะไรเลย
บล็อกแก้วทางใน
ผมว่าหอนหอนใส่ เติมปูนอีกเจ้าว่าคักเว้ย ว่าจะใช่ไร พีเตอร์ปะ
แล้วโพดบ่ <laughs> โบกสองคนเนาะ
อย่าโบกแล้วลุงมันนะเลย โบกเลย ช่องลมมันหานะ โอ้ปูนแล้วเลยเด้อ
สาบสองคนเนาะทางนี้เพิ่นโบกพี่น้อง มันยังมืดๆหน่อยหนึ่งข้างในเนาะ
กูจะแล้วแล้วเด้ย ตัวนี้มีน้ำบ่จักเอาเด้อ กูตัวนี้
นางเพิ่นไปเก็บยานางมาจากปลาทอง ปลาทองไปเก็บยานางมาใส่แกงหน่อไม้
เจ้าเสียออกกล้องแล้ว
<laughs> ทางในเพิ่น ลังสาบสองคนผู้เพิ่นซอยกันเนาะพี่น้องทางนอกอะ นี่
มันจะทำเป็นตึ้ม เฮ้ยเอาตัวตัดไว้นะผสมกัน แต่ที่ก็ได้จ้ะ เออได้ ล้างก็ได้
อืม
มันยังคู่เดียวนึง นี่มาเฮ็ดก่อนนี่เด้อ เอาคู่เดียวใช่ตัว
นี่
ไปเลยกินไป
ผสมปูนเนาะพี่น้อง เพิ่นมาแต่เก็บใบยะนางนี่ก็มาใส่แกงหน่อไม้เพิ่นเนาะ ต้มหน่อไม้แกง <laughs> ช่วงแลง
แกงมาไทย
แกงหน่อไม้ยามแลง <laughs> มาบ่ทันตอนเที่ยงนี่ <laughs> แกงตอนแลง
จะเอาตัวนั้นนะน้ำนั่นนะใส่ มันก็ไหล นั่นตัวเดียว ว่ามันแล้วแล้วยังสิตื่มน้ำ ตื่มเลย เอาละเอามาเลย มาเลย มาเลยมาเลยเอา ย่างไปบางเที่ยงนะ ว่าจะไปหาหมอทงเขาจะรับ ไปเอาเขา หกสี่เขาก็ปิด เออสิไปเอาไปขอเอาเขาเบื่อใช่ไหม
รถเพิ่น จอดอยู่ทางในนั่นเนาะพี่น้อง ติดตัว อืม ใบนาง พ่อบ่ใบนางคนนะ
อืม
อืม เตากะคักอะไรจะซื้อเท่าใดอันเตานะ
มันจะเสียงชื่อมา
อืมมันมีอันนั้นเนาะ ใส่พื้นก็ได้แล้ววะ
อืม
ทางหลุมมันแม่นบ่ เออใส่พื้นทางนั้นเนาะ
ใช้พื้นก็ได้
ทั้งพื้นทั้งฐาน
เราซื้อมามันขึ้นเฮินนั่นเด้
อืมแต่ว่าจะใส่มาโดนแล้วบ่หากะใส่นี่
อืม ตัวนั้นมันใช้พื้นบ่ได้แล้วเป็นอยู่ตัวนี้
อืมมันใส่ได้แต่ถ่านนะมันเปลืองถ่าน คือสิแกงหน่อไม้ตอนแลง <laughs> ตอนแลงแหละพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ กระเทิน
กินแรง กินแรงเลยแล้วแหละ
เด็กน้อยออกไปใส่ซะคือเห็นออกไปนอกโอ้โห
เอาไปซื้อไปสั่ง
ซื้อน้ำบ่
เอาซื้อน้ำเขา
อืม อันนี้หน่อไม้อันต้มไว้ต้มเนาะ หน่อไม้สังไพรคือกัน
ต้มจำแจ่ว
อืม ไว้ต้ม
ตื่นตอนเช้ามามีนี่กินก็กินนั่นแหละ
ตอนแรกก็กินหน่อไม้กินแกงติ
เออ
ตอนนั้นเช้ามาก็กินหน่อไม้ต้ม มีแต่หน่อไม้ โพดคักกันเลยเอามาใช้ชามบวบอันนี้นะ
เอามาแต่เฮินในเตี้ย
อืม บวบมันใส่แกงหน่อไม้แซ่บแล้ว ยานางผุ่มเนาะเคี้ยวคัก ไปตำเอาแล้วมันบ่เขียวพี่น้องมันแต่ยองเนาะทางเฮานะ ว่านนี่ก็สร้างเพิ่นมาเฮ็ดบ่
มา มาบ่
อืม ปลาติโต พดเขียวคักบ่บัดนี้
แค่นี้
อืม
ตำมันนะผมบ่อยากใส่ขี่มัน
จ้ะ อืมบ่แซ่บ ไผก็ย่องพี่น้องทางเฮานะ มีแต่ย่องแล้วก็ใส่เนาะมันจังเขียว
ข้าวแกงตะกร้านะใส่ทั้งขี้จะนางเลย
อืมบ่แซ่บแบบนั้น อืม เด็กๆพากันมาน่ะพี่น้องจักเพิ่นได้พี่ช้างบ่เห็นมีหยัง <laughs> กินเบิดแล้วบ่ <laughs> สบายดีล่ะ ปลาติโต ได้ยังน้องลิน <laughs> คือบ่ได้น้ำ
ได้ซ้ำ
เออเขาเจ้าปิดก่อน ป้าพี่น้องเพิ่นมาพากันมาได้ซื้อน้ำว่ะเขาเจ้าปิดก่อนเนาะ บ่ทันซ้ำ <laughs> ไปซ่าโพด อืม บรรยากาศช่วงแลงๆเนาะพี่น้องแดดออกเลย มาติโต มื้อนี้เพิ่นพักวันอาทิตย์มื้อนี้ พักเรียน ป้าเมื่อยบ่ <laughs> ย่างออกมาแต่นอก เพิ่นซาบได้หลายเลยพี่น้อง <laughs> ปูนตกใส่
เนี่ยมาว่านั่นนะ ขโมยแล้วน้อยมาฮันเด้
เดี๋ยวได้ยอมพูดถือนะ
นี่จะยังขึ้นไปเอานะบ่
อันนี้ยังบ่ได้ปลูกไว้นี่นะ
ฮะ
นี่อันนี้แต่เก่าขึ้นหลายๆซะ
ว่าน
หวานเนี่ย หวานอันนะ
นี่มันกัดพี่ป๊อบ
เออไว้หน้าบ้านนะบ่
ตัวนึงนะว่านั้น
อืม
พอยดีมาตะบ้านเพิ่น
อืม เดี๋ยวบ่ไปปะไว้อยู่ทางหน้า <laughs> ปะไว้ทางหน้าเฮือนนะ มันเป็นอันนั้นเนาะ แกงหน่อไม้ยามแลง
ว่าเชียน
อืม
เอาไว้อยู่อันนั้นหัน สาวแตกหันว่าอันชีปู
เออปลูกไว้ให้มันอันขึ้นหลายๆหั้นนะ
เลย จีแล้วไปทิมอยู่ใช่เลย
อืม
มันน้ำไม่แล้วมันไปทิมเลย
มีแต่หม้องอันมันปลูกได้ก็เอาไว้ปลูกนั่นปลูกนี่มันสิเป็นเด้ ปลูกใส่หั้นแหละ อืม
ช่างอีดีชอเด้
น้องวันดีบ่เฮ็ดละเปื้อนนะ ให้แม่เฮ็ดก่อน เพิ่นสิแกงหน่อไม้ โอ้เปื้อนบ่เฮ็ด <laughs> พอปีกล้วยเพิ่นพี่น้องเจ้าของอันนั้นเนาะดินใกล้ๆนี่แหละ มีแต่ปีนเป็นละ ตอนนี้ก็ค่ำนะสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเนาะยังบ่ทันเมื่ออยู่ เฮ็ดจนค่ำบ่จักเนาะเพื่อแล้ว ก่อทางเทิงนี่พี่น้อง ยังบ่สุดเนาะ ก่อจนขึ้นสุดพู้นแหล้วเนาะฮอดเทิงพู้นแหล้ว น้องนี่เพิ่นก็ ใส่อันนี้เพิ่นเอานี่ค้ำไว้เนาะยามมันนั่นมันยังบ่แห้งเด้ ใส่อัน ช่องลมเพราะว่ามันเป็นอันนั้นเนาะเพิ่นสิอันน่ะห้องครัวบ่หรือว่าจั่งใด เพิ่นต้องใส่อันนี้หลายๆให้มันอันดูดควันอิหยังออกนอกนี่แหละเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้ยังอีกบ่โดนเนาะ เพิ่นมาสามคนเลยแต่เก่าเพิ่นมา บางทีก็มาผู้เดียวเห็นเพิ่นมา ผสม น้องกระทิงเพิ่นนี่คือหลินดินแท้ <laughs> มื้อนี้พักโรงเรียนมื้อนี้ว้านี่ก็ เขียนรูปหยังอันนี้นะ <laughs> เพิ่นย่างมาแต่นอกกับเอื้อยเพิ่น ป้าติโตสาวน้อยตำข้าวเบื่อบ่ ตำเป็นบ่ คือเป็นตาย้านโคกแตกแท้
ก็คกแตกดอก
<laughs> บ่ใส่ข้าวเบื่อ มีหน่วยเดียวนี่บ่บางบวบ
เอาเขาเบอร์มาให้แน่
เขาขึ้นนะยันเขาเบอร์นะก็จะเขานอนนะพี่จัก เล่น เอาลงมาแล้วก็เบอร์นะนอนแล้วบ่
แกงหน่อไม้ ที่แก่ๆแล้วพอดีแซ่บ
กินในมัน
ดีมาเอาไหม เออเบอร์
บ่ใส่หลายนี่แหละเด้อหน่อยหนึ่งเด้อ อย่ามันอันนั้นมันแข็งโพด เพิ่นสิตำข้าวเบื่อใส่แม่มัน ปุ๊บใส่ อีกนิดนึงพอบ่
พอแล้วดี
พอเลยล่ะ
มันเปลือกลากนะใช่ลายนะ
อยากเข้าบ่จักอะนะอยากซอยแม่
คือเป็นอักลากเหรอ
<laughs> คือเป็นอักลาก มันบ่แซ่บเด้มันนั่น ใส่หลายๆก็มันแข็งเนาะบ่ได้สดฮอดน้ำพู้นแหละแกงหน่อไม้ก็ได้
มันเป็นลากไงน้ำแห้งแล้วก็ไม่แต่ขเบอร์นะมันก็เป็นลากเลย
ยอดบักบวบใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
แม่พี่บวงมา
เดี๋ยวบวงคนบ่
วงอยู่เทิง
อ่ะ โอ้ เพิ่นตำพี่น้องเอ้ยตำข้าวเบื่อให้แม่เพิ่น น้องวันดี ได้แล้วเด้
เด็ก
อืม
แม่เอ้ยแหละไปใส่กับไป
เพิ่นไปตลาดเฮ้ย พากันไปซื้อแนวตัดหญ้าวะจะสิได้หรือบ่เพิ่นก็ มื้อเพิ่นว่ามื้อหน้ามื้ออื่นมาซอยเด้อวะ
ชอบโอ้ย
ตัดหญ้า ลกหญ้านั่นแหละมื้อนี้แล้วเบิดข้างหนึ่งแล้วสู่เฮาเฮ็ดน่ะ
น้องยายใช่
อยู่เฮือนในทงนะ แล้วข้างหนึ่งแล้วก็ยังอีกข้างเบื้องกระต๊อบเพิ่นที่แรกบัดนี้ มันขึ้นหลายหลาย
เจอเงินไม่ใช่ชื่อ เงินไม่ใช่ชื่อ
เอาเงินนำแหละวะ
หืม เอาไปล้างกันเลยดิ
สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างมันก็มาก่อนี่อยู่
โอ้ ยเดี๋ยวตำจุ๊บเยอะแน่
กับสาบทางในเนาะพี่น้องเพิ่นสาบทางใน สาบ
แม่อยู่ในบ้านกระโดดน้อง แล้วเขาเอาเพื่อใส่
ตาทองเพิ่นกำลังอันนั้น แกงหน่อไม้เนาะเพิ่นสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเนาะมื้อนี้ก็ ทางเฮือนนี่ก็แถวนี้เพิ่นเปิดเพลงพี่น้องจะเป็นจั่งใดเนาะถ่ายไปเบิ่ง ให้เพิ่นแกงหน่อไม้กินก่อนพาลูกๆเพิ่นเฮ็ดเนาะ โดยเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี